สวัสดีค่ะ จอยจาก Curtain Call นะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่บ้านแฝดนะคะ สอง ชั้น สาม ห้องนอนค่ะ ของโครงการศุภาลัยวิลล์ค่ะ อยู่ที่เอกชัยกาญจนานี่เอง ดีไซน์ของผ้าม่านหลังนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบมินิมอลเลยค่ะ ทั้งสีผ้าม่าน ทั้งสีของตัวมู่ลี่นะคะ เดี๋ยวจอยจะพามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวชุดประตูหน้าบ้านก่อนเลยสีผ้าม่านนะคะของบ้านชั้นหนึ่งอะค่ะ ก็จะเป็นตัวผ้าม่านสีออกครีมนะคะ ไปทางโทนเหลืองเหมือนสีเบจเบจนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะเป็นผ้าของแบรนด์นิทัศน์เทเซเล่ค่ะ ตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะมีความแบบว่าความค่อนข้างละเอียดมากเลย แล้วเวลาที่รีดเพื่อเข้ารูปเนี่ยค่ะ ก็จะแบบว่าผ้าเนี่ยค่อนข้างทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักดีเลย ส่วนตัวผ้าโปร่งนะคะ อันนี้อาจจะดูเป็นแบบเรียบๆแต่ว่าดูความแข็งแรงค่ะ ของตัวผ้าโปร่งเนี่ยสามารถดึงอย่างนี้ได้เลย ก็ไม่ได้มีด้ายหลุดหรือว่าตัวผ้าเนี่ยยืดออกมานะคะ ตัวผ้าโปร่งที่เราแถมให้เนี่ยก็ค่อนข้างคุณภาพอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่นี่ค่ะหลังโซฟาตรงนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเนื่องจากเอาโซฟาเนี่ยวางค่อนข้างชิดกำแพงใช่ไหมคะ เราก็เลยดีไซน์มาเป็นม่านพับค่ะ เป็นม่านพับสองชั้นทึบโปร่งอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถเปิดให้แสงเนี่ยผ่านเข้ามาในบ้านได้ ก็ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งมากขึ้นด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นมู่ลี่ไม้ลามินค่ะ ตัวใบของมู่ลี่เนี่ยเป็นสี Golden Oak ส่วนตัวผ้าเนี่ยเป็นสี ivory ซึ่งตัวผ้าคาดเนี่ยค่ะ เราทำให้มัน match กันกับตัวสีของผ้าม่านชั้นหนึ่งนะคะ ก็ดูมีความ homey มากเลย ส่วนหน้าต่างช่องแสงตรงบันไดชั้นสองนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ใช้เป็นมู่ลี่ไม้แบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือคุมโทนไปทั้งหลังเลย ส่วนในห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นผ้า Dim Out นะคะ กัน ยู วี เป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาหน่อยค่ะ ก็จะสามารถช่วยให้กันแสงที่จะผ่านเข้ามาในห้องนอนเนี่ยได้เยอะเหมือนกัน ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจค่ะอยากสอบถามราคานะคะ ของโปรโมชั่นบ้านแฝดหลังนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ หรือว่าสนใจอยากจะอัปเกรดโปรโมชั่นผ้าม่านแบบอื่นๆนะคะ ก็โทรหาจอยได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ